สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องไปพบปะกับตัวเลขแนวทางของเซียนอุดรนะคะ มาแล้วนะคะ เซียนอุดรนะคะ ขึ้นให้เพิ่นแน่ฮะ มันเข้าจักเทื่อ วิ่งเพิ่นก็เข้าอยู่ จับคู่ยังไม่ตรงนะคะ ยังบ่ตรงปานใดค่ะ พี่น้อง FC คะ นะคะ สำหรับเซียนอุดร เป็นผู้ใหญ่ใจดีเหมือนกันนะคะ อยู่บ่ไกลบ่ไกลก็อยู่ในจังหวัดเดียวกันกับซ้อเขียวนี่ล่ะพี่น้อง ถ้าอยู่ใกล้ คันอยากมาเที่ยวรำวงย้อนยุคยามมื้อเว็นแก้บนศาลเจ้าย่าก็มาเด้อค่ะ เซียนอุดรเอ้ย <laughs> เพราะว่าไผล่ะค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงก็ขอเชิญค่ะ มาร่วมสนุกนำกันเนาะ สร้างสีสันให้ซ้อเขียวแน่ลงช่องนะคะ ซ้อเขียวจะถ่ายทำลงเฟซบุ๊กของซ้อเขียวเด้อ ของซ้อเขียวพารวยนะคะ เฟซกะของคำมีปากเมยนะคะ เข้าไปดูในไลฟ์สดได้นะคะ ค่ะ แต่ว่าในช่วงที่จะพบบรรยากาศครื้นเครงกะไปเบิ่งในยูทูบ ในบรรยากาศจริงของศาลเจ้าย่านะคะ ซ้อเขียวจะถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่ามันเป็นจั่งใดบรรยากาศในหั้นเนาะ ในการในงานว่าเป็นจั่งใด ตัวเลขเขาสิได้มาตัวใด อย่าลืมเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ เข้าไปเบิ่งในเฟซคำมีหลายๆ นะคะ เข้ามาเลย ไผอยากเข้ามา ซ้อเขียวจะกดรับให้เบิดเลย เอามาเลย จะได้เบิ่งไลฟ์สดกันทางนั้นเนาะ ถ้าเรามาไลฟ์สดกันในทางยูทูบ เขาสงวนลิขสิทธิ์เสียงเพลงค่ะพี่น้องคะ มันลงไม่ได้ งดเสียงดังนะคะ เขาบอกกันจั่งซี้ได้ ขนาดมีเสียงมาเลยเกะค่ะ เปิ้งปังเปิ้งปัง เสียงเพลงเข้ามานี่บ่ได้เด้พี่น้อง ต้องลบทิ้งค่ะ ต้องทำใหม่นะคะ ต้องตัดออกเลยนะคะ ไม่งั้นไม่ผ่านโปรนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้พี่น้องคิด หมายเลขบัญชีก็ขึ้นหน้าจอไม่ได้นะคะ ถูกปิดช่องทันทีถ้าเขาตรวจสอบเจอนะคะ ค่ะ ถ้าคุณทำแล้วคุณลบออกทัน คุณก็ไม่เป็นไรนะคะ ซ้อเขียวบ่อยากถืกใบเตือนนะ <laughs> นะคะ <coughs> เมื่อคนเรารู้กฎกติกาอยู่แล้ว เราจะไปทำให้ผิดกฎทำไมใช่ไหมคะ ค่ะ มันก็เหมือนนักเรียนล่ะค่ะ ให้อยู่ในกรอบ อยู่ในขอบเขตของนักเรียนนะคะ ทำอะไรก็มีกติกา ทำงานโรงงานก็มีกติกา ถ้าเราแหกกฎเมื่อไหร่นั่นแหละโดนจับทันที <laughs> ใช่ไหมคะ บ่ไล่ออกกะเตียนใบแดงแม่นบ่ ค่ะ มันก็เหมือนกันหมดแหละนะคะ กฎหมายมันก็มีกฎจราจร กฎทุกอย่างมันมีกฎให้เราใช้นะคะ เราต้องไปตามกฎกติกาค่ะ ขนาดอยู่ในครอบครัว มันก็ยังมีกฎกติกา หนึ่ง ห้ามนอกใจแม่นบ่ สอง ห้ามไปบ่มาง่ายแม่นบ่ ไปไสมาไสให้บอก ไปบ่บอกกลับมาผิดกันพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่คือกฎระเบียบในครอบครัว ครอบครัวเฮาตื่นขึ้นต้องทำมาหากินเช้ากลางวันเย็น หาให้กันกินในครอบครัว ผัวเมียต้องหาข้าวหาน้ำสู่กันกินเด้นะคะ กินข้าวร่วมกันทุกวันนี่ ถ้าเวลาใดเฮาบ่ได้อยู่นำกัน บ่ได้กินนำกัน เฮาก็เอาเวลาที่เฮาได้กินนำกันน่ะเติมเต็มให้มีความสุขค่ะพี่น้องนะคะ ใช้เวลาชีวิตที่อยู่ด้วยกันให้มีค่าให้มากที่สุดนะคะ กว่าเฮาจะได้มาร่วมกัน ตื่นเช้าออกไปเฮ็ดงาน ยามมื้อแลงค่อยได้มาเห็นหน้ากัน แม่นบ่พี่น้องคะ ค่ะ รอบเที่ยงก็บ่ได้กินข้าวนำกันซ้ำ ลางคนน่ะไปเป็นอาทิตย์กลับขึ้นมาได้กินข้าวร่วมกันอาทิตย์ละครั้งนะคะ ลางคนก็ไปเป็นปีกลับมาปีละมื้อสองมื้อ พยายามใช้เวลาให้อยู่ด้วยกันอย่างมีคุณค่านะคะ เพราะว่าเขาจากเฮาไปทำงานต่างถิ่นแดนไกล เขาก็ต้องการหาเงินหาทองมาสู่ครอบครัว เพื่อที่จะให้ครอบครัวได้กินได้ใช้นะคะ ค่ะ สร้างฐานะครอบครัวค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ สร้างความไว้วางใจให้ต่อกันเนาะ สำหรับคนในครอบครัวนะคะ เขาไปลำบากตรากตรำหาเงินหาทองให้เฮาใช้เนาะ พี่น้องคะ เฮาก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ บ่ว่าต่างถิ่นแดนไกลเนาะ เขาไปเขาก็ใช้ความซื่อสัตย์ ตั้งใจหาเงินหาทองนะคะ มันค่อยสิขึ้นสิเกินเด้พี่น้อง คันผิดพลาดแค่ครั้งเดียว หากินบ่ขึ้นเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นการมีครอบครัว บ่ว่าเฮาสิไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกล เมืองนอกเมืองนา หรือภาคอีสานทางใดก็ซ่าง ถ้าครอบครัวแตกแยกออกจากกันไป ต่างคนต่างทำมาหากิน ต้องใช้ความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ คิดไปเพื่อลูกค่ะ ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน ความฉิบหายสิบังเกิดขึ้นทันทีค่ะ ในครอบครัวนะคะ ไม่รู้จะแตกกันแบบไหนนะคะ สร้างมาหลายๆ เฮือนหลังบักงามบักใหญ่บักโต รถลาก็มี ผิดพลาดครั้งเดียวเหมือนก็ชนสะดุดนี่แหละพี่น้อง ถ้าเราผิดในเรื่องนี้นะ มันก็เหมือนฉีกหัวจิตหัวใจเนาะ มันเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เสียกำลังใจ เสียทั้งความรู้สึก เสียเงินเสียทอง เงินเก็บมาหลายๆ แทนที่สิได้เริ่มต้นใหม่เฮ็ดใหม่ไปเรื่อยๆ กลับไปเสียถิ่มเพราะความเสียใจนี่พี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้มันเข้าในทำนองคองธรรมที่เพิ่นว่า ไปเสียหน้ามาเสียเมีย หรือไปเสียหน้ามาเสียผัว อย่าให้เขาว่าจั่งซี้เด้อพี่น้องค่ะ เหลือโตนคนในครอบครัวเนาะ เอาความซื่อสัตย์ต่อกันค่ะ เพราะว่าพี่น้องเห็นบ่ ต่างคนต่างไป มันก็คิดฮอดกัน อย่าบ่ว่าพี่น้อง ครอบครัวที่ฮักกันอยู่ดีๆ นี่ ห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมงก็คิดฮอดกันเด้พี่น้องนะคะ การจากกันไปโดนๆ นี่กว่าจะทำใจได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ พี่น้องคะ ฮักอีหลี คิดฮอดอีหลี ห่วงใยผูกพัน โอ้ย ใจสิหลุดสิขาด ถ้าเป็นแต่กี้บ่พี่น้องเอ้ย จดหมายซั่วสิไปฮอดไปถึงกัน บ่เห็นหน้ากันพร้อมพี่น้องเอ้ย ซั่วสิได้เว้าได้คุยกันเนาะ แต่สมัยกูนี่มันโลกโซเชียลโคตรดีเลยพี่น้อง คิดฮอดก็ยกโทรศัพท์มาโทร คิดฮอดก็ยกโทรศัพท์มาคุย มันเป็นเรื่องอะไรที่ง่ายมากๆ เลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ มันบ่ได้เฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์เด้บัดนี้ คิดฮอดก็เห็นหน้าอยู่นี่แหม แม่นบ่ ก็สุขใจใช่ไหมพี่น้องคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ฮักกันแพงกันชื่นชมกันไปเรื่อยๆ เนาะ เขาไปก็หวังสร้างครอบครัวเราอยู่ เราก็ดูแลทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ เฮาอยู่จั่งซี้ เฮาอยู่เบิ่งลูกเบิ่งเต้าแทนผัว เฮาก็ดูแลลูกเต้าเฮา ถ้าผัวเฮาเนาะ พี่น้องคะ ค่ะ เฮาอยู่บ้านอยู่ซอง เฮาก็ดูแลลูก ดูแลเต้าไว้ถ้าผัวเฮาเนาะ ครอบครัวของเฮาค่ะ ต้องการความอบอุ่น ต่างคนต่างมีหน้าที่และภาระแตกต่างกันออกไปนะคะ กว่าจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบได้นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่แม่นธรรมดาค่ะ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านร้อนมาหลายค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น ผู้ใดเกิดปีมะทั้งหลายว่าซั่น พ่อว่า อย่าลืมหยาดน้ำมื้อละ 10 ถังเด้อ ว่าซั่น เอา 7 วันนะคะ แล้วโชคลาภจะบังเกิดแก่เจ้าค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แผ่เมตตานะคะ แล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร จะทำบุญใดการใดก็ช่าง ไม่จำเป็นต้องใส่บาตรพระก็เป็นการทำบุญนะคะ บุญน้อยบุญใหญ่อยู่ที่จิตที่ใจค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ เหมือนคนทำบุญมีเงินหลายๆ นี่เฮ็ดเป็นหมื่นเป็นแสน ถ้าจิตใจคุณไม่ดีไม่บริสุทธิ์ คุณก็เหมือนก้อนดินที่ไม่มีความหมายนะคะ เศษใบไม้ใบหญ้าที่ใบแห้งๆ มันร่วงโรยมานะคะ บ่โดนเขาก็เผาถิ่มมันหกค่ะ แต่ถ้าคุณมีจิตใจที่บริสุทธิ์บาทเดียวก็เหมือนทองคำอันล้ำค่านะคะ ขอแค่ให้มีความบริสุทธิ์ใจนะคะ บางคนเฮ็ดหลายๆ มาเบิ่งผู้เขาเฮ็ดน้อย เฮ็ดส่ำนี่ก็เฮ็ด คำแบบนี้นะพี่ มันลบล้างการทำบุญมาทั้งชีวิตเลยนะคะ อย่าผลิปากพูด อย่าหลงพูดวาจาที่ไม่เหมาะสมกับการทำบุญนะคะ แค่เว้าพื้นกันในวัดนี่ก็บาปพอแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าว่าบ่บาปเด้อ ให้บ่เชื่อซ้อเขียวเชื่อค่ะ ให้เรารู้จริงเห็นจริงในการทำบุญนะคะ สร้างอยู่ไสก็ได้บุญ ให้คนขอทานแฮ่งดี คนสิอึดสิอยากกินแฮ่งดีหลาย คนบ่มีคือซ้อเขียวนี่แฮ่งดีหลาย มาเฮ็ดนำ นี่เว้ายังไกลแต่เว้าเอาจ้อๆ นี่ซ้อเขียวนี่ เฮ้อ บ่ได้ไปเว้าพื้นคนเนาะ <laughs> <laughs> ดีวะ ค่ะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับพี่น้อง FC หลายๆ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังช่องซ้อเขียวได้ดีเสมอมา ขอบคุณเซียนอุดรนะคะ ที่ให้กำลังแรงใจซ้อเขียวด้วยดีเสมอมาเหมือนกัน สำหรับเลขเซียนอุดรมื้อนี้มาตัวใดไปเบิ่งแนวทางกันค่ะพี่น้อง FC ค่ะ FC ค่ะ กลับมาสรุปตัวเลขแนวทางของเซียนอุดรนะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ วิ่งบนล่างนะคะ 6 7 8 นะคะ เน้น 8 ค่ะ จับคู่ ตัวจับคู่ประกบให้นะคะ มี 5 มี 9 มี 3 ค่ะ จับคู่ให้ 65 69 68 75 79 78 73 78 นี่ซ้อเขียวเขียนผิดค่ะ ก็เลยบ่ลบเนาะ ก็เอาไว้ในหั้นไปเลยค่ะ 85 89 83 ค่ะ พ่อเพิ่นเน้นให้ 73 และ 83 ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ สามตัว 583 683 983 738 ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ใช้ดุลพินิจพิจารณาค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ เซียนอุดรนะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 วิ่งบนล่างมี 6 มี 7 มี 8 จับคู่เด่นให้นะคะ มี 5 มี 9 มี 3 นะคะ 65 นะคะ จับคู่ 65 69 68 75 79 78 73 85 89 83 จับคู่เน้น 73 และ 83 ค่ะ สามตัว 583 683 983 758 นะคะ 738 ค่ะ ขออภัยนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ค่ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆ และจะเป็นไปไม่ได้ต้องขอบคุณเซียนอุดรนะคะ ที่ให้แนวทางมาให้พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ ก็ขอพบปะกับพี่น้องเพียงแค่นี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ